สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับแอนกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเป็นคลิปแรกของปีนะคะแอนก็จะมาเหมือนเดิมค่ะ แกะกล่องแกะถุงนะคะ ซึ่งของวันนี้นะคะเราได้มาอยู่ 3 สิ่งนะคะ เป็นของจากแอป Shoppee นะคะที่แอนสั่งมานะคะ วันนี้แอนก็จะมาแกะให้ทุกคนได้ดูกันนะคะว่าแอนสั่งอะไรมาบ้างนะคะ อันนี้ชิ้นแรกนะคะเป็นนี่นะคะ ต่างหูนะคะ ชิ้นละบาทสวยจังอาจจะขาดเครื่องประดับที่เป็นอะไร เขามีแบบการ์ดเกิร์ดนี้มาให้ด้วยนะคะ ซื้อมาอันนี้แอนซื้อต่างหูนะคะ ในราคา1บาทค่ะ เดี๋ยวจะแกะให้ดูว่ามันคืออีหยัง นี่มันจะเป็นต่างหูแบบเพชรแบบนี้ค่ะ เป็นก้านใส เห็นกันไหมเนี่ย นะคะ อันนี้อันละบาทค่ะ ก็เลยเห็นมันบาทเดียวก็เลยลองสั่งมาดู มันก็เป็นประมาณนี้ก็สวยดีนะ แอนว่าแบบบาทเดียวไม่เสียหาย ใช้ครั้งเดียวเนาะ แล้วก็ชิ้นต่อไปนะคะ เป็นอันนี้ อันนี้แอนไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร เดี๋ยวขอแกะดูก่อน มันบอกว่าเป็น ถุงผ้า เอาอย่าบอกว่าอันเดียวนะ เอาเยดโด ได้อันเดียว ตกใจทุกคน เอ้าทำไมไม่ได้มาอันเดียวอ่ะ มันอันละบาทเหรอ มันเป็นไอ้ที่ทุกคน มันเป็นที่รองแบบขาโต๊ะอ่ะ แอนไม่คิดว่ามันจะได้แบบนี้ ทุกคน โอเค อึ๊บอึ๊บ ทุกคนมันเป็นที่แบบขาโต๊ะนะ เดี๋ยวก่อน อันนี้คิดก่อนว่าได้มาอันเดียว เดี๋ยวจะเอามาทำอะไร ตลกอ่ะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวไปละ เดี๋ยวชิ้นนี้มันจะไม่ได้ไปชิ้นอื่นนะ มัวแต่ขำ โอ้ยตายแล้ว เพิ่งเคยเจอแบบของไม่ตรงปกแบบแต่มันก็ถูกของเขาแหละ แต่ว่าก็ไม่รู้ไงว่ามันชิ้นละบาทมันนะ พอดีขาตั้งโต๊ะมันต้อง มีอยู่4อันใช่ไหมคะ แต่นี่ก็คือแบบ ได้มาอันเดียวคือแบบ คืองงอ่ะ เป็นงง อันนี้ชิ้นต่อไปนะคะ เป็นเสื้อ แต่ไม่รู้ว่ามันจะใส่ได้ไหม มันเป็นเสื้อครอปนะคะ สีดำ เหมือนเสื้อที่แอนเคยมีอะค่ะ แบบนี้ อันนี้แอนว่าได้อยู่ เพราะปกติแอนก็ใส่แบบนี้ โอเคค่ะทุกคน อันนี้ชิ้นละ9บาทนะคะ โอเคค่ะทุกคนก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการแกะกล่องของแอนใน คลิปนี้นะคะ ก็ของที่ได้ก็ตามนี้ค่ะ เดี๋ยวแอนจะมีคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ก็เป็นคลิปแกะกล่องเหลืออีกประมาณ1คลิปนะคะ ที่ยังไม่ได้ลง เดี๋ยวแอนจะลงคลิปนี้ก่อนนะคะ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็เดี๋ยวฝากไปดูคลิปใหม่ต่อๆไปของแอนด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย